สวัสดีครับ วันนี้ก็พามารีวิวนะฮะกับเจ้าตัว Revo ที่เป็นรุ่นท็อปของรุ่นเลยนะฮะที่มีการเปลี่ยนโฉมมากที่สุดเลยนะครับ ก็คือรุ่น GR Sport นั่นเองนะครับผม แหมไฟหน้าจะดูไม่เปลี่ยนนะครับ แต่กระจังหน้านะครับ นี่กันชนหน้าเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะฮะมีเซ็นเซอร์รอบคันให้นะครับ ไฟตัดหมอก LED ไฟหน้าแบบเดิมที่เป็น LED Light Guiding นะครับ แล้วก็มี Daytime Running Light ด้วยนะฮะ นี่ครับ มีระบบ Toyota Safety Sense นะครับ ตัวนี้จะเป็นเรดาร์นะครับ เรื่องระบบ Pre-Crash Safety แล้วก็ LTA นะครับผมพร้อมกับกล้องมองรอบคันตัวนี้มาเลยนะฮะ กระจังหน้าเนี่ยเป็นดีไซน์ตัวนี้เป็นแบ็คดำเงานะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นแบบ ดำด้านนะครับผมจะตัดกันนิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็นดำเงา ตัวนี้เป็นดำด้านนะครับผม ดีไซน์ค่อนข้างที่จะดูสปอร์ตมาก ๆ เลยนะฮะ นี่หล่อเท่มาก ๆ เลยนะครับ ตัวคิ้วในส่วนตัวกรอบไฟตัดหมอกเนี่ยครับก็เป็นแบบดำเงาด้วยนะฮะ แล้วก็นี่ครับมีช่องระบาย อากาศตรงนี้ด้วยนะครับ ช่วยจัดเรียงเรื่องของ Aerodynamic ให้ด้วยนะฮะ ซึ่งโอ้โห หล่อเท่จริงๆฮะ นี่ตัวคิ้วตัวนี้ก็เป็น แบ็คดำเงาเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับ ว่าห้องเครื่องมีอะไรกันบ้างนะครับ มาดูเครื่องยนต์กันนะครับ ก็เครื่องยนต์ของเจ้าตัว Hilux GR Sport คันนี้นะฮะ ก็เป็นเครื่องยนต์ขนาด 2,800 ซีซีนะครับ กับแรงม้าเพิ่มขึ้นมาเป็น 224 แรงม้านะครับ กับแรงบิดที่ 550 นิวตันเมตรนะฮะ บอกเลยว่าแรงสุดๆไปเลยนะครับ ขับเนี่ยโอ้โหติดเท้ามากๆเลยนะฮะ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ พร้อมตัว Paddle Shift แล้วก็ Sequential นะฮะในการเล่นเกียร์ธรรมดาได้นะครับผม การจัดวางในส่วนของตัว ห้องเครื่องนะครับ ก็มีช่องว่างนะฮะในการระบายความร้อนนะครับ ได้หลายจุดเลยนะฮะเพื่อช่วยอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ให้มากยิ่งขึ้นนะครับผมลดปัญหาเรื่องความร้อน ในห้องเครื่องได้เลยนะครับ นี่นะฮะ ด้านบนตรงนี้ก็จะมีแผงในส่วนของตัวป้องกันนะครับ ความร้อนจากห้องเครื่องนะครับ ที่จะไป ทำให้สีที่ฝาโปรงนะฮะซีดร่อน นะครับ ก็จะช่วยป้องกันความร้อนตรงนี้ด้วยนะฮะ ต้องบอกเลยครับว่าห้องเครื่องของเขาเนี่ยนะครับ จัดวางได้อย่าง แหม แน่นดีนะฮะแต่ก็ยังมีช่องว่างให้ระบายความร้อนได้ครับผม ก็ บอกเลยครับว่าการดูแลรักษาเนี่ยนะฮะก็ง่ายครับผมโตโยต้าเนี่ยการ maintenance นะครับก็เข้าสู่นะครับทุกๆ 10,000 กิโลตามระยะเลยนะฮะค่าใช้จ่ายก็แสนจะถูกนะครับของ Toyota นะครับเวลาเข้าศูนย์บริการใกล้บ้านของเรานะครับ ซึ่งศูนย์บริการของ Toyota เนี่ยก็มีหลายร้อยศูนย์ทั่วประเทศเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวปะก็พาไปดูส่วนอื่นกันต่อนะครับมาดูด้านข้างกันนะครับ ในส่วนของเจ้าตัว Hilux GR Sport คันนี้นะฮะบอกเลยว่าด้านข้างเนี่ยสวยมากๆเลยนะฮะโป่งในส่วนของตัวซุ้มล้อนะครับมีการขยายออกนะครับแล้วก็มาพร้อมกับแม็กขอบ 17 นะครับที่ยางเนี่ยเป็นแบบยางแบบ all terrain นะฮะเราพาไปดูใกล้ๆนะครับเป็นยางของ BF นะครับผมขับได้ทุกสภาพถนนเลยนะฮะลายดีไซน์ของแม็กเนี่ยนะครับก็เป็นดีไซน์เฉพาะ ตัว GR Sport เลยนะครับโอ้โหหล่อเท่มากเลยนะฮะมาพร้อมกับนี่ครับ คาลิปเปอร์เบรกสีแดงนะครับ GR Sport นะฮะแล้วก็โช้คนะครับ ช่วงล่างก็เป็นโช้คช่วงล่างแบบของ GR Sport เท่านั้นเลยนะฮะ มีการปรับจูนให้เฉพาะรุ่นนี้เป็นพิเศษเลยนะครับ ตัวบังโคลนตัวนี้นะครับก็จะเป็นสีดำด้านนะครับผม ให้ความรู้สึกแหมหล่อเท่ไปไหนนะฮะ ดูมีเอกลักษณ์ดูเขาเรียกว่ารถเนี่ยจะดูกว้างมากขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม นี่นะฮะ มีช่องส่งตัวให้ระบาย อากาศออกตรงนี้ด้วยนะครับตรงบริเวณ ซุ้มล้อทางนี้นะครับ โลโก้ Hilux ก็เป็นสีดำนะครับตัวนี้มาพร้อมกับกระจกมองข้างพับไฟฟ้านะครับผมและมีกล้องมองรอบคันนะฮะ นี่กล้องมองรอบคันและมีระบบ BSM RCTA มาให้ด้วยนะครับ คือระบบเตือนแบบนั่นเองนะครับและนี่ฮะ มีระบบ Smart Key นะครับทั้งสองฝั่งเลยนะฮะมีทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่งด้านข้างด้วยนะครับ แล้วก็บันไดนะฮะในการขึ้นรถนะครับผม ด้านหลังนะครับก็เป็นยางขนาดเท่ากับด้านหน้าเลยนะครับขนาด 17 นิ้วนะฮะแล้วของ BF นะครับแบบ All Terrain นะครับแล้วก็ Caliper Brake นะครับ สีแดงเหมือนกันเลยนะฮะและเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อด้วยนะครับแล้วก็โช้คนะครับเป็นแบบ monotube นะครับเฉพาะรุ่น GR Sport นะครับ นี่เลยนะฮะ หล่อเท่มากๆเลยนะฮะ นี่ ครับ มาดูฝาน้ำมันกันบ้างนะครับฝาน้ำมันนะครับก็เปิดจากด้านในนะครับในตำแหน่งเดิมนะฮะไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับโดยน้ำมันที่รองรับของเจ้า Revo GR Sport นะครับก็เป็น น้ำมัน B20 นะครับแล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยมีการพัฒนาเป็นแบบ Euro 5 แล้วด้วยนะฮะ ก็น้ำมันที่ใช้เติมเนี่ยนะครับก็ไม่ต้องกังวลครับใช้น้ำมันตัวเดิมที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ได้เลยนะครับผม ด้านหลังนะครับในส่วนตัว กระบะท้ายนะครับก็จะมีการแต่ง ตัวนี้ก็เป็น roll bar แบบใหม่นะฮะซึ่งเป็นแบบ piano black ดำเงานะครับผมติดมาจากโรงงานโตโยต้าเลยนะครับพร้อมกับ liner นะฮะซึ่ง liner ก็เป็นโลโก้โตโยต้าให้ด้วยนะครับผมนี่ หล่อเท่มากจริงๆนะครับ ไฟท้ายนะครับเป็นแบบ LED Light Guiding นะฮะมาพร้อมกับ เซ็นเซอร์รอบคันนะครับกล้องมองหลังนะฮะแล้วตัวที่จับนี่ครับนี่เป็นแบบดำด้านนะครับตัวนี้แบบดำด้านแล้วก็ตัวนี้เป็นไฟเบรกดวงที่3นะครับ ไฟเบรกนะครับเป็นแบบ Light Guiding แบบนี้เลยเป็นเลข3กลับด้านนะครับผมนี่ครับเซ็นเซอร์ให้ดูใกล้ๆนะครับเซ็นเซอร์นะครับทั้งหมด4จุดเลยนะครับ โลโก้สัญลักษณ์ Hilux แล้วก็นี่ครับสัญลักษณ์ GR Sport นะครับ นี่ขาดไม่ได้จริงๆเลยนะฮะตัวนี้ หล่อเท่มากเลยนะครับเจ้าตัว GR Sport ด้านท้ายนี้นะครับ มาลองเปิดดูกันหน่อยนะครับว่า ความรู้สึกนะครับเบามากนะครับความรู้สึกเบามากแล้วก็ ปล่อยลงมานี่มีตัวนะครับผ่อนแรงฝาท้ายมาให้จากโรงงานแล้วด้วยนะฮะ ตัวผ่อนแรงฝาท้ายครับก็สามารถที่จะนะครับเขาเรียกว่าช่วยในการลด นะครับแรงนะฮะให้เวลาเรายกเนี่ยมันจะดูเบายิ่งขึ้นนะครับ นี่ง่ายต่อการปิดนะฮะ ยิ่งถ้าเป็นสุภาพสตรีนะครับมีฟังก์ชันนี้นะครับก็จะบอกว่าช่วยในการปิดฝาท้ายเนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเลยนะครับผม มาดูด้านท้ายข้างขวากันต่อนะฮะ นี่ครับต้องบอกเลยว่าการแต่งแบบนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นเอกลักษณ์ของทาง GR Sport จริงนะให้ดูด้านข้างนี้หน่อยนะครับซุ้มล้อ มีการตีบวกมาก็ค่อนข้างที่จะกว้างพอสมควรเลยนะครับ หล่อเท่จริงๆฮะดูเป็นเอกลักษณ์ของ GR จริงๆนะครับถึงแม้จะไม่มี โลโก้หรือเป็นสติกเกอร์เยอะแยะมากมายนะครับ แต่ก็ดูออกนะว่าเป็นรถรุ่น GR Sport นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับผมว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ก่อนจะไปดูภายในนะครับแล้วก็พามาดูระบบ BSM RCTA ที่เหมือนกับรถทุกรุ่นที่เป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับใน Revo GR Sport นี้ก็ใส่มาให้แล้วด้วยนะครับผม พูดถึงด้านในนะครับก็จะไม่พูดถึงกุญแจก็ไม่ได้นะครับกุญแจของเจ้าตัว Hilux นะครับ Revo GR Sport คันนี้นะครับก็เป็นแบบ Smart Key นะครับแล้วก็มีปุ่มล็อกปลดล็อกนะครับกด หารถด้วยนะฮะส่วนนี้จะเป็นแบบ Smart Key คือกดปุ่มล็อกแบบนี้ นะครับได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ซึ่งทีนี้เนี่ยนะครับพอเวลานะครับเข้ารถไปแล้วเนี่ยนะครับก็สามารถขึ้นไปที่บนรถนะครับแล้วก็เหยียบเบรกแล้วกดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะครับโดยมีกุญแจเนี่ยติดตัวไว้นะครับโดยภายในของเจ้าตัว Hilux นะครับ Revo GR Sport คันนี้นะครับ ภายในเนี่ยก็จะเป็นแบบโอ้โหภายในดำเหมือนเดิมนะฮะแต่จะมีแถบนะครับเป็นแถบ ลายนะฮะ จะกึ่งๆไม่ใช่ Kevlar นะตัวนี้นะครับเป็นลายใหม่นะของเจ้าตัว Hilux Revo GR Sport นี้นะครับก็ดูมีกิมมิคนะครับเป็นเอกลักษณ์ของเขานะฮะตัวนี้จะเป็น hard นะครับ ตัวนี้จะเป็น soft นะครับเป็นหนังนะครับเดินด้ายสีเทานะครับออกสีขาวๆหน่อยนะฮะ กระจกนะครับ ปรับไฟฟ้าทั้ง4บานเลยแบบอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวพับกระจกนะครับนี่นะครับกางกระจกออกนะฮะตัวนี้ก็พับองศากระจกนะครับหมุนแล้วก็โยกได้เลยนะครับหมุนก่อนนะสมมุติจะไปทางขวานะเราต้อง หมุนในตัวขีดนี่นะครับไปทางขวาแล้วโยกนะครับไปทางซ้ายก็หมุนไปทางซ้ายแล้วก็โยกนะครับโยกอย่างนี้เลย นะครับ ตัวนี้ล็อกปลดล็อกรถนะครับตัวนี้ไม่ให้กระจกทั้ง3บานเนี่ยนะครับเอาลงนะครับเวลา เราติดฟิล์มมาใหม่ๆหรือว่าต้องการให้ ไม่ให้เด็กหรือว่าไม่ให้อยากให้ลูกหลานเนี่ยเอากระจกลงนะครับก็สามารถที่จะกดปุ่มตัวนี้ได้นะครับผมตัวนี้นะครับส่วนตัวนี้ก็เป็นระบบปุ่มสวิตช์ปรับกระจกปกตินะครับ ลำโพงนะครับบอกเลยว่ามารอบคันเลยนะฮะ ติดให้รอบคันเลยนะครับ มาดูตัวแผงคอนโซลนิดนึงนะครับ ก่อนจะไปที่พวงมาลัยนะฮะมาเจอตรงนี้ก่อน ตัวนี้ก็เป็นตัวเปิดฝาโปร่งหน้านะครับ ที่เดิมฝาน้ำมันนะครับ ระบบตัวนี้ครับปิดหรือเปิดระบบ BSM หรือว่าระบบ Blind Spot Monitor นั่นเองนะครับ สามารถสั่งเปิดหรือปิดจากนี้ได้นะครับ ตัวนี้สวิตช์เปิดหรือปิดกล้องมองรอบคันนะครับผม ส่วนตัวนี้เป็นปุ่มนะครับไล่เขม่าของระบบ DPF นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นเครื่อง Euro 5 แล้วนะครับ ก็จะมีการไล่เขม่านะครับ คือ เขาเรียกว่าวนเอาไอเสียนะครับมาใช้ใหม่นะฮะ โดยป้องกันไม่ให้นะครับไอเสียเนี่ยปล่อยออกมาจากตัวรถเนี่ยน้อยที่สุดนะครับ เพื่อมาผ่านมาตรฐาน Euro 5 นะครับ ปุ่มนี้เอาไว้กดเมื่อมีไฟสัญลักษณ์ตัวนี้ขึ้นที่หน้าจอนะครับ แต่โดยธรรมชาติในเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ จะ ทำการนะครับ เรียกว่า ไล่เขม่าเนี่ยให้อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับผม แต่ถ้ามีไฟขึ้นเราก็สามารถจะกดปุ่มตัวนี้ได้นะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์นะครับเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ กดเปิดหรือปิดนะครับ อันนี้เป็นผู้สตาร์ทนะครับเหยียบเบรกแล้วกดปุ่มนะฮะเอาไว้สตาร์ทรถนะครับ นี่ก็ช่อง วางแก้วนะครับ ช่องวางแก้วค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงนี้1ตำแหน่งนะฮะ ตรงนี้อีก1นะครับ ตรงคอนโซลกลางอีกนะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นอีก ด้านหน้าเนี่ยมีต่ำๆก็ต้องมีโอ้1 2 3 4 5 5ที่นั่ง 5 ตำแหน่งในการวางแก้วนะครับ โอเค ก่อนที่จะไปดูพวงมาลัยนะฮะ อยากให้ดูเบาะกันนิดนึงก่อนนะครับ เบาะตัวนี้ปักห่อพลาสติกไว้ด้วยนะครับ เบาะเนี่ยเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ตัวดีไซน์เขาเนี่ยก็จะเป็นหนัง ตัวนี้เป็นหนังนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นกำมะหยี่นะครับ และที่เป็นกิมมิคอย่างหนึ่งคือเรื่องของนี้ครับ ด้านบนนี้ฮะ โลโก้ GR Sport นะครับ ที่เป็นเดินด้ายสีเทานะครับ แล้วก็นี่ครับ belt คาด belt นะฮะ สีแดงนะครับ นี่เป็นกิมมิคของเจ้าตัว GR Sport เลยนะฮะ ของ Revo คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นกิมมิคเลยนะฮะ ดูเท่ดูมีอะไรมากๆเลยนะครับเนี่ย ครับหล่อจริงๆฮะ ด้านในตัวนี้นะครับที่พักแขนนะก็นี้เป็น soft เป็นแบบนิ่มเลยนะครับ เดินด้ายสีเทานะฮะวัสดุเบาะก็คล้ายๆกันนะครับ โทนสีของตัวแผงคอนโซลนะครับ ก็ออกสีเทาดำนะครับผม แล้วก็เบรกมือนะครับ ตัวนี้เบรกมือก็จะเป็นที่จับนะครับ ดึงแบบปกตินะฮะ Eco Power Mode ตัวนี้เป็นโหมดขับขี่นะครับ ซึ่งโหมดขับขี่เนี่ยเอาไว้ใช้กรณีที่เราต้องการประหยัดน้ำมันกับตัวนี้นะฮะ Eco Power คือไว้เร่งนะครับ ต้องการให้รถที่มันแรงขึ้นนะครับ และเกียร์นะครับเป็นแบบเกียร์CVT 6 speed นะครับนี่ครับมี sequential ด้วยนะครับ สามารถเล่นเกียร์ธรรมดาได้นะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะฮะนี่ตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้นะครับ มี S มี D นะฮะ S นี่คือถ้าตบปุ๊บก็จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ซึ่งตัวนี้จะใช้พ่วงกับตัว paddle shift ที่อยู่ที่หน้าพวงมาลัยตัวนี้นะครับนี่ paddle shift ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ใช้งานไม่ยากครับ เดี๋ยวบักพากระโดดเข้าไปนั่งด้านในกันนะครับผม อีกอย่างหนึ่งเลยที่พูดไม่ได้เลยคือแป้นคันเร่งกับแป้นเบรกนะครับ ที่ให้มาแบบสปอร์ตนะครับผม พอเข้ามานั่งแล้วนี่นะครับ จะมีจุดให้นี่ครับ ดึงนะฮะ จับนะครับขึ้นรถเนี่ย รอบคันเลยนะครับ จุดดึงตัวนี้นะครับ วิธีสตาร์ทรถอย่างที่บักบอกเมื่อกี้ครับคือเหยียบเบรกนะครับ แล้วก็กดปุ่มสตาร์ท นี่ครับง่ายๆแค่นี้เองฮะ แล้วก็เปิดแอร์ครับ มาดูแอร์กันหน่อยนะฮะแอร์เนี่ยก็จะมี auto off นะครับละลายฝ้าหลังฝ้าหน้านะครับผมอันนี้ก็ ความแรงลมนะครับ แล้วนี่ปรับทิศทางออกของลมนะครับนี่ก็เป็นตัว AC นะฮะ AC อยู่นี่แล้วก็นี่ก็ ให้อากาศภายนอกเนี่ยไม่เข้ามานะครับสองปุ่มนี้ต้องติดตลอดนะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะแยกแอร์ซ้ายขวาได้ด้วยนะครับผมดีมากๆเลยนะฮะใครต้องการให้ทางซ้ายเย็นกว่าทางขวาก็สามารถทำได้นะครับนี่บักเร่งแอร์ให้สุดเลย นะครับ นี่ครับ นี่ตัวดอตัวนี้นะสามารถแยกได้ นะครับ นี่ แล้วก็ตัวนี้ครับ สวิตช์นะครับการใช้ระบบขับเคลื่อน4ล้อซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะบอกว่าเป็นขับเคลื่อน4ล้อแบบ part time นะครับ part time ในความหมายก็คือว่าสามารถที่จะเลือกขับเคลื่อน2ล้อก็ได้หรือจะขับเคลื่อน4ล้อก็ได้นะครับโดยตัวนี้ในวิธีการใช้ก็คือจะหมุนเอานะฮะหมุนก็คือ หมุนต้องการให้ ขับเคลื่อน2ล้อเนี่ยคือ H2 นะครับไป H4 คือหมุนได้เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นขับเคลื่อนแบบ4ล้อแบบ High แล้วความเร็วเดียดได้ไม่เกิน100นะครับเหมาะสำหรับการขับขี่แบบถนนลื่นถนนลูกรังนะครับแบบนี้นะฮะแต่ถ้าต้องการเป็น L4 เนี่ย L4 เนี่ยคือจะเป็นแบบลักษณะ off road แล้วนะครับ off road เนี่ยคือเหมือนง่ายๆคือเหมือนเป็นทางลูกรังในป่านะครับที่แบบเป็นดินโคลนนะครับ ตัวนี้เนี่ยหรือว่าในสวนในไร่เนี่ยตัวนี้จะได้ใช้นะฮะโดยวิธีการใช้คือต้องกดลงไปก่อน กดแบบนี้ครับปุ๊บแล้วหมุนกดลงไปนะกดแบบนี้ ถ้า H2 H4 เนี่ยหมุนได้เลยอย่างนี้ปุ๊บหมุนได้เลยนะครับแต่ถ้า H4 ไป L4 เนี่ย ต้องกดแล้วหมุนและขนาดใช้นะครับบักลือบอกขนาดใช้ถ้า H2 ไป H4 เนี่ยรถไม่ต้องจอดก็ได้นะครับแต่ถ้า H4 ไป L4 เนี่ยรถต้องจอดก่อนนะครับแล้วเข้า KN นะครับเสร็จแล้วเนี่ยกดปุ๊บหมุน ปึ้งนะครับ จะมีเสียงร้องนะครับแล้วก็จะมีที่จอ MID เนี่ยจะมีสัญลักษณ์ 4 low ขึ้นแบบนี้ นะครับ และสามารถที่จะใช้นะครับขับเคลื่อน2ล้อ4ล้อแบบ 4 low ได้แล้วนะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นการหมุนแบบ เขาเรียกว่า อันนี้ยังไม่ใช่ diff lock นะครับเดี๋ยวจะมี diff lock อีกอันนี้คือขับเคลื่อน4ล้อแบบกำลังถ่ายเทเนี่ยเป็นที่50 50คือหน้า50หลัง50แล้วนะครับแต่ถ้าเป็น H4 เนี่ยหน้าประมาณ20หลัง80นะครับโดยรถเนี่ยขับเคลื่อนเป็นขับเคลื่อนล้อหลังเนอะรถกระบะโตโยต้าเนาะ แต่ถ้าสมมติว่าอุปสรรคที่เราต้องการขับผ่านไปเนี่ย มันไม่ได้จริงๆนะฮะให้เรามากดตัวนี้ครับ diff lock ตัวนี้นะครับคือจะล็อกเฟืองท้ายเลยนะครับ จะมีสัญลักษณ์นี่ครับ diff lock ก็คือสีแดงขึ้นมาเมื่อกี้นะครับนี่นะครับ โดยที่จะต้องเหยียบเบรกนะครับ จอดรถทุกครั้งนะครับเวลาใช้นะครับกดปุ๊บนะครับตัวนี้จะเป็น diff lock นะฮะให้สัญลักษณ์ diff lock นี่ขึ้นแล้วเราใส่เกียร์ D นะครับเฟืองเนี่ยมันจะทำการหมุนให้เฟืองเนี่ยมันเข้าล็อกแล้วค่อยขับเคลื่อนรถไปนะครับผมซึ่งเข้าเกียร์ D นะอันนี้นะอย่าลืมนะครับ นอกนั้นก็เป็นระบบปุ่ม DAC ก็คือ Downhill Assist Control หรือว่าปุ่ม ลงเขาเรียกว่าลงทางลาดชัน อัตโนมัตินะครับซึ่งตัวนี้เขาเรียกว่าเราไม่ต้องไป เหยียบเบรกเลยเวลาลงทางชันแต่บางคนจะไม่ชินเนาะอาจจะไม่ค่อยใช้ปุ่มนี้นะครับเห็นไหมเมื่อกี้พอกดจาก L4 ไป H4 เนี่ยก็คือไม่ต้องกดลงตอนหมุนกลับนะครับคือหมุนกลับได้เลยนะครับผมเอาใหม่นะปึ๊บวิธีการใช้ H4 ไป L4 คือกดลงเนาะแต่ถ้า L4 กลับมา H4 ก็คือหมุนกลับได้เลยแบบนี้ นะครับและสัญลักษณ์ตัวเนี้ย ที่เป็น L4 ก็จะหายไปนะถ้าเป็น H2 หมุนอีกทีนึงครับ H2 ปึ๊บ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะพลิบพลิบแล้วก็จะหายไปแบบนี้ง่ายแค่นี้เองครับวิธีการใช้โดย ระบบขับเคลื่อน4ล้อเนี่ย ต้องใช้นะครับ 18 กิโลต่อเดือนนะอันนี้เน้นนะต้องใช้เพื่อถนอมเฟืองนะประมาณ 18 กิโลต่อเดือนนะครับใช้ H4 ก็ได้แบบนี้ครับแล้วก็ขับประมาณ 18 กิโลนะครับผม โอเค กระโดดไปกระโดดมานะ <laughs> จะงงหรือเปล่านะครับผมคิดว่าถ้าไม่งงถ้างงคอมเมนต์สอบถามหรือว่าโทรมาถามได้นะครับถัดไปนะครับตรงนี้นะครับเป็น สายนะครับเสียบ USB นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น 12 วัตต์นะครับ เป็นจุกนะฮะจุกกลมนะครับมีให้ทั้งหมด 2 ที่เลยตัวนี้แล้วก็มีระบบ Wireless Charger ให้ด้วยนะครับผม Wireless Charger ก็ ถามว่าความแรงไฟแรงไหมก็พอประมาณครับไม่แรงมากนะครับ โดยที่วิธีการใช้ก็คือให้กดสวิตช์ตัวนี้นะครับให้ไฟติดก่อนนะครับนี่เป็นสีฟ้าแบบนี้แล้วก็เอาโทรศัพท์ที่รองรับการใช้ Wireless Charger เนี่ยวางได้เลยนะครับผม เมื่อกี้ตัวนี้ไปแล้วเนื้อแผงนะครับตัวนี้เป็นแบบ hard นะครับผม เป็นแบบ hard วางแก้วได้2ใบนะฮะ ตัวนี้คิ้วตกแต่งตัวนี้ก็เป็นแบบเป็นเนื้อแบล็คดำเงานะครับตัวนี้ก็เป็นแบบ hard นะครับ เป็นดูเทนแบบ hard นะครับหน้าจอดีไซน์ใหม่ 10.2 นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายแล้วด้วยนะฮะโอ้จะบอกว่าหน้าจอเนี่ย สวยอะนะครับ จะบอกว่าตัวปลั๊กก็เพิ่งเคยเห็นนะฮะเนี่ย สวยมากๆเลยนะครับ หล่อจริงๆนะฮะ นี่นะครับสามารถพอเชื่อมต่อ Apple CarPlay หรือ Android Auto เนี่ยก็สามารถที่จะใช้ฟังก์ชันนะครับโทรศัพท์รับสายวางสาย ระบบสั่งการด้วยเสียงผ่าน Siri ได้นะครับ โอ้โห ครบเลยนะฮะบลูทูธฟังเพลงได้นะครับ นี่มาดูแผงแดชบอร์ดกันต่อนะครับแผงแดชบอร์ดเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นลายตกแต่งคล้ายๆกับตัว ที่ตกแต่งตัวขอบประตูเลยนะครับลายเดียวกันเลยนะฮะ นี่เราตอนนี้เป็น hard นะเดินด้ายสีดำนะครับนี่ก็เป็น hard นะครับตัวนี้ก็มีที่เก็บของเหมือนเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะฮะ เหมือนเดิมนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีช่องให้ความเย็นออกมาจากตรงนี้ด้วยนะครับผม โอเคนะฮะ โอ้ จุดเด่นเลยคือนี่ครับตัวจอตัวนี้นะฮะสวยมากๆเลยนะครับ ดูแบบดูมีอะไรขึ้นมาเลยนะฮะ พวงมาลัยนะครับแหมพูดอ้อมไปไกลนะฮะกลับมาพวงมาลัยแล้วนะครับ <laughs> พวงมาลัยนะครับก็เป็นวัสดุหนังนะครับตัวนี้ก็เป็นเดินด้ายสีเทานะครับจับก็ถนัดมือดีนะครับผมแล้วก็มีโลโก้ GR ตรงนี้นะครับแล้วก็มี Mark Point ตัวนี้นะเอาไว้ดูว่ารถยังอยู่ตรงพวงมาลัยอยู่ตรงกลางไหมนะครับนี่ นะครับ แล้วก็มีโลโก้ GR ตัวนี้เนาะนะครับเดินสายเดินด้ายก็ พวงมาลัยดูสปอร์ตนะครับแล้วก็สามารถที่จะปรับระดับพวงมาลัยได้จากตรงนี้นะครับตัดลงมาแบบนี้ปึ๊บนะครับแล้วก็โยกได้นี่นะครับ นะครับดึงเข้าดึงออกได้นะครับ เสร็จแล้วก็ดันขึ้นไปปุ๊บล็อก นะครับ ง่ายดีนะฮะ ตรงนี้เป็น multifunction นะครับ ทางซ้ายเนี่ยก็คือเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลงเปลี่ยน channel นะครับ รับสายโทรศัพท์นะครับ ด้านขวานี่ก็ควบคุมจอ MID นะครับ ตัวจอ TFT เนี่ยนะครับ ก็เวลาสตาร์ทเนี่ยตอนสตาร์ทก็จะมีโลโก้นะครับ GR Sport ขึ้นมาด้วยนะฮะ หล่อมากๆเลยนะครับ ซึ่งควบคุมผ่านตัวนี้ครับ ปุ่ม multifunction ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เราจะไม่ค่อยได้ใช้เนาะนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ ตัวนี้มีระบบ Toyota Safety Sense เนอะอย่างที่บอกตอนแรกนะครับ ก็จะมีนะครับ สวิตช์นะครับ ตัวนี้ระบบตัวนี้เป็น LTA นะครับเตือนนอกเลนนะพอกดปุ๊บเนี่ยนะครับก็จะมีสัญลักษณ์ที่เป็นรูปรถแล้วก็รูปเส้นปะถนนขึ้นมาตัวนี้ นี่ก็คือพร้อมการใช้งานแล้วนะครับ ส่วนถ้าเรากดตัวนี่ครับ Dynamic Radar อันนี้เป็นไม่ใช่ Pre-Crash Safety นะครับ Pre-Crash Safety กดตัวเนี้ยเพื่อตั้งระยะนะครับผม ในส่วนของตัว ระบบเตือนก่อนการชนนะครับ โอเค นี่ครับ พอกดซ้ำตัว LTA เนี่ยไปเนี่ยมันก็จะปิดการใช้งานนะครับ ถ้ายังไงก็ สังเกตดีๆนะครับ โดยการทำงานของเขาเนี่ย อันนี้บักเน้นเลยนะ บางทีลูกค้าจะถามมาเสมอว่าไอ้ตัว LTA เนี่ยจะรู้ได้ไงว่ามันทำงานนะครับ อันดับแรกคือเงื่อนไขก็คือว่า เรดาร์เนี่ยต้องตรวจจับ เจอเส้นถนนก่อน ฉะนั้นเนี่ยถนนที่เราไปขับอยู่เนี่ยนะครับ ถนนเส้นนั้นน่ะต้องมีเส้นปะที่ชัดเจนนะครับ รถถึงจะสามารถที่จะ control ให้อยู่ในเลนได้นะครับ ถ้าถนนเส้นไหนที่ไม่มีเส้นปะนะครับ เป็นถนนโล่งๆนะหลายๆท่านอาจจะเคยเจอนะครับ ระบบนี้อาจจะไม่ทำงานนะครับงานบักแจ้งไว้นิดนึง แต่ระบบ Pre-Crash Safety คือเตือนก่อนการชนเนี่ยจะยังทำงานอยู่นะครับ โดยทำงานผ่านเรดาร์ข้างหน้าที่เป็นแถบสีดำๆเงาๆเห็นไหมฮะ ที่บักถ่ายดูตอนแรกตัวนั้นแหละ นะครับผม แล้วตัวนี้นะครับมี paddle shift นะครับ ตัวเปลี่ยนเกียร์นะครับเป็นแบบเกียร์ manual นะครับ ถัดไปครับไฟหน้านะครับ ตัวก้านปรับไฟหน้าไฟหน้าไฟเลี้ยวเหมือนเดิมนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ ไม่เปลี่ยนนะครับ ไฟหน้าก็เป็นออโต้แล้วนะครับ แต่ก็สามารถที่จะตั้งเป็นแบบธรรมดาได้นะครับ ด้านซ้ายที่ปัดน้ำฝนเหมือนเดิมนะครับ ตั้งหน่วงรางได้นะครับผม แต่ไม่ได้ใส่แบบออโต้มาให้นะครับผม และที่สำคัญครับตัวนี้ครับ Dynamic Radar Cruise Control นะครับแบบ Full Speed นะครับ ก็คือตั้งหน่วงแล้วก็ ปรับตามความเร็วของรถคันหน้าด้วยนะฮะ ดีมากๆเลย นี่เหมาะสำหรับ ขับทางไกลนะครับ ถ้าขับทางไกลๆเนี่ยบอกเลยว่าระบบนี้ช่วยให้เราเนี่ยไม่เมื่อยขานะครับ แต่ถ้าใครไม่ชินปะก็ไม่แนะนำให้ใช้นะฮะ ต้อง หัดใช้แล้วก็ศึกษาวิธีการใช้ คร่าวๆก่อนนะครับ หรือว่าแนะนำให้ใช้ในความเร็วที่ต่ำก่อนนะครับ สักประมาณความเร็วที่50-60 ก็ล็อกได้แล้วนะครับ แล้วค่อยเร่งความเร็วเอานะครับ โดยการที่กดขึ้นค้างไว้นะครับ เพื่อเพิ่ม กดลงค้างไว้เพื่อลดนะครับ แต่ถ้า ตัว Cruise Control เนี่ย ถ้ายกเลิกก็คือนี่ครับตบเหมือนไฟสูงใช่ไหมเห็นคำว่าสวิตช์คำว่า cancel ตรงนี้ไหมครับ นี่ด้านบนตัวนี้เหมือนกับตบไฟสูงกับตัวเองอ่ะอันนั้นคือยกเลิก หรือเหยียบเบรกก็ยกเลิกนะครับ แล้วก็กดที่ตัวปลายก้านตัวนี้ ตรงนี้จะมี on off อยู่เห็นไหมฮะตัวปลายก้านตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้ นะครับ แค่นี้เองครับง่ายๆนะฮะ ถ้าสงสัยก็ ไลน์มาสอบถามได้นะครับ หรือว่าโทรมาสอบถามก็ได้นะครับวิธีการใช้งานนะครับ ทีนี้มาดูนี่ครับ ไฟกระจกมองหลัง <laughs> จะพูดถึงไฟอีกแล้วนะเอากระจกมองหลังก่อนนะฮะกระจกมองหลังเป็นแบบปรับลดแสงอัตโนมัตินะครับแล้วก็ไฟส่องสว่างตัวนี้นะครับนี่นะฮะ มีให้เหมือนเดิมนะครับสามารถปรับเป็นประตูเปิดก็ได้หรือว่ารถดับก็ได้ตัวนี้ก็เป็นที่วาง แว่นนะครับผม มาดูที่บังแดดกันหน่อยนะฮะโอเคมีกระจกสองหน้าให้นะครับฝั่งคนขับมีไหมไม่มีนะฮะ โอเคครับ ก็นี่คือภายในด้านหน้าคร่าวๆนะครับของเจ้า Revo GR Sport คันนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังครับว่านั่งแล้วเป็นยังไงบ้างซึ่งตอนนี้ปักนั่งนะครับด้านหน้าฝั่งคนขับก็ ให้ความรู้สึกเหมือนเดิมนะครับก็คือกว้างเหมือนเดิมนะครับผมมาดูด้านหลังกันต่อนะครับเปิดมาปุ๊บนะฮะ นี่จะเห็นนะครับว่ามีแอร์ด้านหลังด้วยนะครับนี่เลยนะฮะแล้วก็มีช่องชาร์จแบบ Type C ให้แล้วด้วยนะครับ เบาะในส่วนของตัววัสดุนะครับแบบวัตถุ ของเบาะดีนะครับก็จะเป็นแบบกำมะหยี่ตรงนี้นะครับเหมือนกับด้านหน้าเลยนะครับแล้วก็เป็นหนังนะครับผมแล้วก็มีที่พักแขนตัวนี้ นะครับผมนี่ที่วางแก้วด้วยนะฮะแล้วก็นี่ครับขาดไม่ได้เลยคือสายคาดนะครับเป็นแบบสีแดงนะฮะเป็นกิมมิคของเจ้า Revo GR Sport เลยนะครับ และที่สำคัญครับนี่ครับนี่ มีสายตรงนี้เอาไว้ทำอะไรดึงครับปุ๊บยกขึ้น ช่องตัวนี้นะครับเป็นช่องเก็บแม่แรงนะครับแล้วก็ชุดถอดล้อของรถนะครับอยู่ใต้เบาะด้านหลังนี้นะฮะ มีมาให้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปนั่งกันหน่อยนะครับว่าฟิลจะรู้สึกยังไงบ้างซึ่งตรงนี้จะมีที่ให้จับ นะครับในการที่จะดึงตัวขึ้นไปด้านบนนะครับ ไปเดี๋ยวขึ้นไปนั่งด้านบนกันนะครับ พอเข้ามานั่งแล้วนะครับก็เบาะตำแหน่งเดียวกับที่รีวิวเมื่อกี้เลยนะฮะไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับก็มีช่วงหัวเข่านะครับเหลือค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับสูงประมาณ172นะครับ แอร์ด้านหลังตัวนี้นะครับก็ออกมาค่อนข้างที่จะมีลมแรงนะครับแล้วก็เย็นด้วยนะฮะ โอ้ เย็นใช้ได้เลยนะครับ ซึ่งอุณหภูมิก็เป็นไปตามด้านหน้าเลยนะครับนี่นะฮะ จะบอกว่าสัมผัสในการนั่งเนี่ยนะครับค่อนข้างดีนะครับด้วยความที่เขาเป็นรูระบายอากาศแล้วก็เป็นกำมะหยี่นะครับ ให้ความรู้สึกที่ นะครับถึงแม้ว่ารถจะจอดตากแดดนานๆนะครับ ก็ไม่รู้สึกความร้อนในตัวรถเลยนะครับอันนี้เป็นจุดที่สังเกตได้มากเลยครับกับตัวเบาะที่เป็นลักษณะแบบเป็นเบาะกำมะหยี่แบบนี้นะครับผม ซึ่งการดูแลรักษาเนี่ยพอมันปนกับหนังเนี่ยนะครับก็ช่วยเรื่องของการดูแลที่มันง่ายมากขึ้นด้วยนะครับ ภายในก็เป็น นะครับหลังคาก็เป็นสีดำนะครับทั้งหมดเลยนะฮะ ก็ดูสวยดูมีอะไรมากๆเลยนะครับนี่ครับแผงตกแต่งด้านข้างก็เป็น แบบเดียวกับด้านหน้าเลยนะครับแล้วก็แผงคอนโซลด้านหน้าด้วยนะครับ นี่นะฮะ เอาตรงนี้มาพับดูหน่อยนะครับ อ๋ออยู่ในระดับที่พอดีนะครับไม่สูงแล้วก็ไม่ต่ำจนเกินไปนะครับผม แต่ตรงนี้มีที่เกี่ยวนะครับ นี่เอาไว้เกี่ยวถุงแกงนะ <laughs> นะครับแล้วก็มีที่วางเอาไว้ใส่พวก ของได้ด้วยนะครับตรงนี้มีทั้งสองฝั่งเลยนะฮะตรงนี้ก็มีนะครับตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าภาย ด้านในภายไอตัวตอนหลังเนี่ยนะครับข้างหลังเนี่ยก็มีความรู้สึกกว้างนะครับ ไม่ได้รู้สึกแคบเลยนะครับ ถ้าไงก็มาลองนั่งได้นะครับผมที่โชว์รูมนะครับ นี่นะฮะ โอเคครับวันนี้ แหมจะบอกว่าตื่นเต้นมากเลยนะเพิ่งได้เห็นรถครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปกันด้านหน้าดีกว่านะว่า มีอะไรกันบ้างนะครับ ของเจ้า Revo GR Sport รุ่นใหม่ปี 2024 คันนี้นะ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า Revo GR Sport นะครับแล้วก็พาไปดูใกล้ๆเลยนะฮะคันจริงเลยนะครับซึ่งความเปลี่ยนแปลงเขาเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีเยอะมากๆเลยนะทั้งช่วงของช่วงล่างนะครับ ล้อแม็กนะครับเครื่องยนต์นะครับแรงบิดแรงม้านะครับให้อัตราเร่งที่บอกเลยว่ารวดเร็วทันใจแน่นอนนะครับในราคา 1,519,000 บาทในสีขาวมุกนี้นะครับผมถ้าใครสนใจนะครับสอบถามได้เลยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของความปลอดภัยความปลอดภัยเนี่ยต้องบอกเลยว่า ให้มาเต็มเลยนะฮะทั้งเรื่องของกล้องมองรอบคันนะครับระบบ Toyota Safety Sense นะครับแอร์แบ็กรอบคันนะครับผม โอ้โหบอกเลยว่ามาเต็มนะครับเซ็นเซอร์ก็ให้มารอบคันด้วยนะครับนี่นะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับมันเล็กมากๆเลยนะฮะ แต่อยู่ในมุมที่ไม่อับเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของระบบ BSM RCDA นะครับ ABS นะครับระบบกระจายแรงเบรกนะครับ EBD ส่วนระบบ BA นะครับระบบป้องกันล็อก ABS นะครับพูดไปแล้วนะฮะระบบ HAC นะครับระบบช่วยควบคุมการทรงตัว นะครับ VSC TRC มาหมดเลยนะฮะ ทำป้องกันล้อหมุนฟรีก็มีด้วยนะครับผมบอกเลยว่าทุกอย่างที่เป็นตัวท็อปของรุ่นนี้นะครับใส่มาทั้งหมดเลยนะฮะถ้าใครสนใจนะครับสอบถามปลั๊กเลยนะที่เบอร์ 0919642829 นะครับในรุ่น Revo GR Sport คันนี้นะครับบอกเลยว่าหล่อเท่มากๆเลยนะฮะถ้าใครสนใจนะครับ บอกเลยว่าไม่คุ้มค่าคุ้มราคานะไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะออปชั่นความหมายให้มาเต็มนะครับกำลังเครื่องยนต์ที่ให้มาเหลือเฟือนะครับอัตราเร่งขับสนุกแน่นอนครับแล้วก็รถเนี่ยถ้าเอาไปลุยออฟโรดนะก็บอกเลยว่ารถเนี่ยแทบจะไม่ต้องแต่งอะไรแล้วนะครับผมวันนี้ป้าก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะผิดพลาดประการใดไปนะครับก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ หรือว่าอยากสอบถามข้อมูลตัวไหนนะครับทักไลน์หรือว่า โทรมาสอบถามเลยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับกับเจ้า Revo GR Sport คันนี้นะครับ หล่อเท่จริงๆเลยฮะ เห็นกี่ทีแล้วก็ นี่วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ